ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา อ่าแนะนำวิธีการฟาร์มตั้งแต่ตอนเริ่มสมัคร ไอ ดี ใหม่ๆเลยนะครับสำหรับใครที่เล่นใหม่ หรือว่าใครที่จะปั๊ม ไอ ดี นะฮะ ก็
はい。
เดี๋ยวจะมาแนะนำให้
晴明様を終生のごもう、
ให้ดูว่าทำยังไงให้มันเร็วนะครับ
ぜ、もしかして、神楽様、不思議なせやね。
ปั๊มได้เร็วหรือใครอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็ก็ลองดูนะฮะ
べ、べ、別。
อ่าแต่อันนี้เป็นแบบวิธีของผมนะ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันนะฮะ มันจะมีข้อจำกัดอยู่คร่าวๆนะครับว่าในช่วงเริ่มแรกเนี่ย เราควรจะทำอะไรไม่ทำอะไรบ้างนะครับ
まず、
อ่ะตอนแรกๆก็ทำตาม เกมไปก่อนเนาะ โอเคนะครับ
眼中古神
คร่าวๆ
琉球如律令
อ่า
主婦タイム。
โอเคจบแล้วนะฮะ เดี๋ยวในช่วงแรกเนี่ย คือเราก็จะทำตามเกมไปเรื่อยๆก่อน อันนี้เป็นบทแรกนะฮะ โอเคผมจะกดข้ามข้ามไปเลยเนาะ
我が恨みの
โอเคไม่ไม่น่าจะมีอะไร
かかどうや琥珀。
一度だけ分かっても。
<laughs> เบื่อมากเลยที่ต้องมาดูบทเดิมๆนะครับ ตลอด <laughs> คนที่ขยันปั่นก็ขยันเกินนะครับ
生命、ここはonmyoji と覚えていますか？生命式神召喚には
อ่ะ ตอนนี้นะครับเราจะมี
いくつか種類がありますが、
สิบเอ็ดใบเห็นไหม มียันฟ้า สิบเอ็ดใบนะครับ
まずはさ、
เขาจะให้เราเริ่ม
レースに樹の文様を描いて
สุ่มไปก่อนหนึ่งใบนะครับ
式神を召喚してください。
อันนี้ก็สุ่มตามเขาไป
その時には救急如律令の祈祷もお忘れなく。
เป็นตัวละครฟิกอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปคิงงมันเนาะ โอเค
よかった。そうだ。
ต่อไปนะครับ
ついでに他の召喚法も試してみま、樹の文様は
แบบหยก โอเคก็ตามๆเขาไป
式神との契約の印ですから、間違わないようにしっかり描いてくださいね。
โอเคอันนี้ก็ตัวฟิกนะ
おお、すごい式神を召喚しちゃいましたね。さすがは晴明様。
โอเค นะครับ ประมาณนี้ อันนี้นะครับ คือเขาจะให้เปิดแบบสิบใบ นะครับ แล้วมันกดกลับไม่ได้ใช่ไหม อย่างที่ผมบอกว่าให้เราเนี่ยกดกลับตรงหน้าจอแบบนี้นะครับ ตรงหน้าจอโทรศัพท์ของเรากลับไปเลยแบบนี้นะครับ เก็บเอาไว้นะครับ อย่าเพิ่งไปเปิดตอนในช่วงแรกนะครับ เปิดตอนเลเวลสิบห้านะครับ ปั๊มเลเวลถึงสิบห้าก่อน แล้วค่อยมาเปิดนะครับ เพราะว่า ไอ้สิบใบที่เราจะเปิดเนี้ย มันมีการันตี เอส เอส อาร์ เอส พี อยู่นะครับ
共に戦ってくれ。
ถ้าหากว่าเรา อ่า ไปเปิดตอนนี้นะครับ มันจะมีตัวละคร fix แค่ประมาณแปดตัว
戦場にいる。
ถ้าจะไม่ผิดนะ ซึ่งเป็นตัวละครเริ่มต้นนะครับ ผมก็เลยไม่แนะนำ ให้เปิดตอนเลเวลต่ำกว่าสิบห้านะครับ
は、おま
แต่พอเลเวลสิบห้าขึ้นไปแล้วเนี่ย มันก็จะแบบสามารถสุ่มได้ตัวละครอะไรก็ได้
小説よ。
ซึ่งมันมีโอกาสได้ตัวที่ดีกว่า นะครับ แนะนำเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดใครจะปั๊มนะ ประมาณเลเวลสิบห้านะครับ
如律よ。
สิบห้าปุ๊บค่อยเปิดปั๊บเลยนะครับ ประมาณนี้ มาต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการฟาร์มนะครับ ว่าเราจะฟาร์มยังไงใช้ตัวละครเริ่มอะไรยังไงนะครับนะเดี๋ยวไปดูกัน อ่าเดี๋ยวขอให้ได้ตัวละครตอนนั้นก่อน นะครับ ผมจะใช้น้องหมาอินุอามิในการฟาร์มนะครับ ในช่วงแรกเลเวลหนึ่งถึงสิบห้านะครับ จะใช้น้องหมาเป็นหลัก อ่าเพราะงั้นเราก็ต้องผ่านในเรื่องน้องหมาก่อน
それで神楽。
ไม่น่าจะมีอะไรนะ
何か。
โอเคเดี๋ยวผมจะเร่งจะเร่งแบบรัวๆเลยนะ
ああ。貴様。
โอเคประมาณนี้นะฮะ
御
จบยัง อ่า สู้กับแมว เนี่ยอันเนี้ยน่าจะน่าจะได้น้องหมานะ ที่ quest นี้ พยายามลุมตีที่ตัวใดตัวหนึ่งก่อนนะครับ โอเค
魂が続く限り。
เอ้ากำจิ้มผิด <laughs> มันเนี่ยมันเสียเวลาตรงเนี้ย นะ ผมจิ้มไม่โดนอีกแล้ว ไม่เป็นไร โอเค จบละ นะครับ มา เดี๋ยวต่อไปนะครับ ไปเริ่มอย่างอื่นก่อน น่าจะจบแล้วมั้งอันนี้
どう
โอเค
生命。あ、そういえば。
<laughs> นึกว่าค้าง โอเค จบละนะครับ มา พอจบอันนี้ปุ๊บเนี่ย เราจะได้ตัวละครหรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ โอ้โห ไม่ได้ปั๊มแบบมานานมากแล้วอะ อ่า อันนี้เป็น quest นะครับ เป็น quest กระดาน รับมาให้หมดเลยนะครับ รับ
御霊は
อ่ะ
涙。それは何だ。
อันนี้สอนใส่มิตามะ
暖かいのか。
โอ้ย ผมต้องดูนี้เหรอเนี่ย โอเค เก็บไว้ก่อนนะ อันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้ อันนี้คือรับ quest ทุกครั้งที่จบเนื้อเรื่องก็คือเข้ามาดูได้เลยนะ แล้วก็ มาที่ quest ตรงนี้ก่อนนะครับ จ้า ไม่ต้องสอนเยอะ อ่ะ ตรงนี้นะครับ มารับตรงนี้ นี่เห็นปะ ได้หมาแล้ว เราจะใช้หมาในการฟาร์มนะครับ หมดยัง ได้ยันกับ buff มา โอเค เหลืออะไร เหลือตรงนี้สิบหยก นะครับ โอเค ครบแล้วเนาะ มานะครับ พอรับของเสร็จแล้วเนี่ย
涙。
เราจะเริ่มปั้นน้องหมาเลยนะครับ ใช้น้องหมาในการฟาร์ม
は現れる。
อ่ะ ผมจะให้กินเลย ให้น้องหมาเป็นเลเวลเจ็ด อ่ะ จะเก็บตัวละครไปแค่สามตัว ตัวนี้นะ แล้วก็ใส่มิตามะนะครับ เป็นเน้น damage ไปก่อนเนาะ ดูทุกช่องเลย มีปะ ไม่มี ไม่มีไม่เป็นไร ใส่ให้ตัวนี้
あら、
เราจะเน้นเป็นตัว damage เดี่ยวมากกว่า
そこにいるあなた、お姉さん。
นะครับ เพราะ damage หมู่มันยังไม่แรงพอ ยังไม่แรงพอนะครับ เน้นที่น้องหมา อ่า ประมาณนี้
心のありようが剣には現れる。
มา เปิดมาปุ๊บได้อย่างนี้ใช่ปะ
私にはここつの命があるんだにゃ。
อ่ะ ให้น้องหมากินต่อ
には現
นะครับ กินไปเลย เลเวลแปดละ เพราะว่าเราจะเอา stack น้องหมาให้แรงๆไว้ก่อน เพื่อจะได้ฟาร์มง่ายๆนะครับ ในช่วงต้น ประมาณนี้เนาะ อันนี้คือได้ของอะไร มีอะไรก็คือรับ รับให้หมดเลยนะครับ เนี่ย ยันเห็นปะ ปึ๊บ อันนี้เป็นมีสิบสองใบใช่ไหม
救急により
เปิดไปก่อน เก็บแพ็คสิบใบไว้
お兄ちゃん、
โอเค ได้น้องนกมาหุ้ยสามดาวด้วยอะ
どこにいるの？
เก็บไว้ดีไหมเนี่ย น้องนกเมื่อกี้มันค่อนข้างดีในช่วงเริ่มต้น โอ้โห กระต่าย
私が来たの、
<laughs> จบแล้วได้แต่ละตัว
感謝なさい。
เริ่มต้นเป็นตัวดีๆทั้งนั้นเลยนะ เพราะว่า อ่า ยังไงดี พี่แกเป็นตัวที่จำเป็นไง เออ ตอนแรกผมว่าจะเก็บไว้กินอะไรเงี้ย จะไปเปิดมาเพื่อให้น้องหมากิน แต่ไม่ต้องกินละ อ่า น้องหมากินตัวธรรมดาก็พอ นะครับ แบบนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่า ตัวละครยูกิกับ อ่ะ ไอตัวเนี้ย เห็นปะ ตัวนี้กับตัวนี้
涙。
เราก็จะไปโจมตีด้วยนะครับ
それは何だ？
ไป รับของทั้งหมดให้เรียบร้อย
暖かいのか。
โอเค แล้วในช่วงแรกเห็นไหมว่าเรา เรายังมีหยกแค่สี่สิบหยกใช่ปะ แล้วก็มี buff buff เป็น อี พี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปิด buff ไว้เลย แล้วก็ไปฟาร์ม ครับ เวลาฟาร์ม ฟาร์มแบบนี้นะ โอเค เลือกด่านแรกนะครับ
一つの生命様。
早速救命猫が残した
โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ
炭
โอเคมาครับ อ่า ด่านหนึ่ง ฟาร์มไปก่อนเนาะ
クメー猫を退治はしたが、
พอเข้ามานะครับเห็นปะ
あれで終わるとは思えない。
ตรงตัวละครนะครับของ monster เนี่ย มันจะมี อี เอ็กซ์ พี แล้วก็วนรอบๆอยู่เป็นเป็นเหมือนกับป้ายอะเห็นปะ อี เอ็กซ์ พี ล้อมรอบอยู่นะครับ ถ้าเราเลือกตีแต่ตัวที่มี อี เอ็กซ์ พี ล้อมรอบ แล้วมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะ เปิด buff ร้อย เปิดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ มา เปิดคูณสองนะฮะ แล้วก็เลือกเป็นโจมตีธรรมดา อันนี้เลือกเป็นโจมตี ปิด ปิดทับปิดแบบทั้งหมดเลยนะครับ เปิด เปิด skill แค่น้องหมาตัวเดียว แล้วก็ฟาร์มนะครับ มันจะเร็วนิดนึง เพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลา มันจะทำให้เวลาเร็วขึ้นนะครับ ประมาณนี้เห็นปะอ่ะ รัวๆ พอตั้ง skill ไว้แบบนี้ปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวดูตัวต่อไปนะ จิ้มไปที่ตัวใดตัวหนึ่งก่อน โอเค สวยครับ ประมาณนี้ ในในช่วงขั้นแรกเนี่ย เราต้องการจะผ่านด่าน เพราะงั้นเน้นตีทุกอันเลยนะครับ แต่หลังจากที่ผ่านด่านไปครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย เลือกตีแต่ตัวที่มี อี พี เนาะ แล้วเราก็ออก เน้นเน้นเร็วอย่างนี้เรื่อยๆเลยครับ อ่า ช่วงแรกยังไม่มีของอะไรก็จะประมาณนี้แหละ เอ้ย เปิด skill น้องเลยก็ได้จะได้แรงๆ ไฟมันพออยู่แล้ว อ่า ได้ของมาอีกแล้ว อ่ะ ตีตัวนี้เสร็จก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวค่อยไปใส่มิตามะ
私と共に戦ってくれ。琉球如律よ。
ไง ค่อนข้างเร็วนะ พอเวลสิบเห็นปะ มันจะไม่อืดอาด เพราะงั้นเนี่ยแหละเราถึงต้องปั๊มเวลนะครับ ตีเลย มันจะฟาร์มเร็วขึ้นนิดนึง โอเค โอ้ส่งกับเป็นบอส ตียากกว่าที่คิดนะเนี่ย เรียบร้อยนะครับ โอเค ได้ของมาแล้ว
私と共に戦ってくれ。
อุ๊ยปลดอันนี้เรียบร้อย มา จบแล้วป้าเดี๋ยวไปทำของเพิ่มอีกนิดนึงเพื่อจะได้ฟาร์มเร็วขึ้น เร็วขึ้นอีกนิดนึงนะครับ เราก็ต้องทำของ ปึ๊บเอาตรงนี้ก่อนนะครับ
生命様、
อันนี้เป็น quest รับให้หมดเลยตรงนี้คือมีมีอะไรเราก็จะต้องรับให้หมดเลยนะ
急に強い銀の気を感じました。暦からすると、もしかして百鬼夜行が現れたのかもしれません。
อันนี้คืออะไรอะ โอ้ยรับรับรับ อันนี้รับ
見に行きませんか。
พอรับปุ๊บเห็น รับแล้วใช่ปะอันนี้อันแรกนะครับ day one เห็นปะ
今の生命様にとっても珍しい経験になると思います。
รับปุ๊บจะมีหนึ่งร้อยหยก นะครับ มีหนึ่งร้อยหยกทำไงต่อ เอาไปทำอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องเสียดายนะ เนี่ยได้ยันมาอีกแล้ว โอเค ได้บัฟนี้มา ไปที่ร้านค้านะครับ แล้วก็จบด่านแรกนะ ไปที่ร้านค้า แล้วก็ไปซื้อบัฟ เห็นปะ บัฟ อี พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยหยกซื้อมานะครับ ปึ๊บ ไปหาน้องหมาก่อนเหมือนเดิม ไปใส่มินตามะให้เรียบร้อยนะครับ มีช่องไหนใส่ให้หมดเลย เอาเป็นโบนัส attack มีอีกไหม โอเค สวยนะครับ ใส่ครบ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวไหนอะ
私は月の光が。
ตัวนี้เหรอ
あら、そこにいるあなた、
อันนี้ใส่แค่สองอันก็พอมั้ง
おめ
ไม่น่าจะมีอะไรละป่ะ ประมาณนี้ ตอนนี้มียันอยู่กี่ใบ ผมจะเก็บสิบแพ็คไว้ก่อนนะ อันนี้คืออะไร เติมครั้งแรก อ่ะ อีกห้าใบ เปิด เปิดเล่นให้ก่อน ยังไม่เปิดสิบแพ็ค
カエルドッグ出撃。
โอเค เปิดให้เหลือแค่สิบใบเก็บไว้
カエルドッグ出撃。
อ๋อได้กบอีกแล้ว
あー、止まって止まって。
オイラがいないとダメなんだよ。
อืมอีกสองใบนะฮะ คือถ้าดวงดีอาจจะได้เป็นตัวอื่นก็ได้นะ <laughs> แล้วแต่ดวงอีกทีหนึ่ง โอเค ใบสุดท้ายนะครับ
戦えるんじゃよ。
โอเค และทุกตัวที่ได้มาแล้วก็จะให้น้องหมากิน กินเพื่ออัพเลเวล นะครับ ไป น้องหมากินให้หมดเลย จืบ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  กิน ได้มาอีกสามเวล ก็โอเคนะ ได้ quest อะไรวะ อ่ารับรับ เสร็จแล้วนะครับ ไปเปิด buff นะครับ ทั้ง อี พี ทั้ง ห้าสิบ ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ฟาร์มด่านหนึ่งเนี่ยแหละ ผมจะฟาร์มแต่ด่านหนึ่งนี่แหละนะครับ เสร็จแล้วเราผ่านด่านหนึ่งไปแล้วใช่ไหม นะครับ
生命様、
พอผ่านแล้วผมจะเข้ามา
もちろん最初から
หาแต่ อีพีตีนะครับอันนี้เป็นเหรียญทองกับดารุมาเห็นปะเราก็จะออกเลย
琥珀を信じてくれています。
นะครับ แล้วก็เข้าด่านเดิม เข้าอย่างเงี้ย วนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ เห็นปะ อี พี ก็ตี แต่ถ้าไม่ใช่ก็ออก นะครับ ก็เล่นอยู่แค่เนี้ย ปึ๊บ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  เออ ดีขึ้น ดีขึ้นนิดนึง หรือใครจะไป หรือใครจะไปตีด่านอื่นก็ได้นะ แต่ว่าต้องผ่าน ต้องผ่านเนื้อเรื่องก่อนนะครับ เนื้อเรื่องด่านสอง ก็ไปลุยเนื้อเรื่องด่านสองก่อน โอเค เนี่ยครับ อ่า ด่านสอง พอผ่านเนื้อเรื่องด่านสอง แล้วก็ไปเล่นด่านสองต่อ นะครับ มันก็ทำ ทำลูปเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ถึงได้ถึงประมาณนี้แหละนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆเนื้อเรื่อง เสร็จแล้วก็ไปฟาร์มด่านสอง ใช้เทคนิคเดียวกันครับ ตี ตีแต่ตัวที่มี อี พี นะครับ จนเวลสิบห้าเลย ส่วนใหญ่ผมจะตีแค่ อ่า ถึงประมาณด่านสอง ด่านสาม ไม่เกินด่านสี่ เพราะว่าจะเอาให้จบภายใน wave สอง wave แค่นั้นพอนะครับ จะได้เร็วๆ เน้นเวลา อี พี มันจะห่างกันแค่สี่สิบแต้ม แต่ว่าเรื่องเวลามันเสียไปนานมาก เพราะงั้นเนี่ยผมเน้นแบบเอาด่านไม่เยอะ แต่ว่าเน้นฟาร์มเร็วๆ เนี่ย เอาด่านเนี้ยได้พูดเงามา ผมพอใจละนะครับ ฟาร์มด่านสองก็โอเค ปึ๊บ เนี่ย เอาพุ่นเงาให้น้อง ให้น้องหมานะครับ ด่านเนี้ยจะได้มีตามาพุ่นเงามา เอาน้อง เอาพุ่นเงาไปใส่ให้น้องหมาสี่เม็ด มีตามะนะ สี่เม็ดปุ๊บ เราก็อัพ อัพแอค อ่า อัพ attack ก่อน ก็คือเม็ดแรก เม็ดบนสุดนะครับ นั่นแหละ อัพไปประมาณเวลสาม เวลสี่ ก็พอ ประมาณเวลสาม ไม่เกินเวลห้า ถ้าได้เวลหกก็ดีครับ แต่ว่าจะอยู่ที่ประมาณเวลสาม นะครับ แล้วก็ไปตีได้เลย แค่นี้มันก็แรงละ
これでよ。
โอ้ รอดไหม
私が預かってはあげる。
これでいい。
เรียบร้อยนะครับ จบละ โอเค ก็จะประมาณนี้ อันนี้จบยัง น่าจะจบแล้วเนาะ โอเค ยังไม่จบอีก
私と共に戦ってくれ。
อ่า
ジュフタイム。
สเต็ปเดิม โอ้ยอันนี้มีเยอะแฮะ
行くぞ。ジュフタイム。
เรียบร้อยนะครับ สวย เนี่ยได้พุ่นคำมาสองเม็ดละ หาอีกสักสองเม็ด สบายสบาย จึ๊บ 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 อ่า น่าจะเรียบร้อย อ่า ผ่านแล้วด่านสองนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปฟาร์มด่านสองต่อ ครับ พอฟาร์มด่านสองเสร็จปุ๊บ เราก็มาทำมิตามะน้องหมา
は現れる。
โอเค ได้ยันมีอีกใบหนึ่ง เนี่ย เปลี่ยนมิตามะตรงเนี้ย ให้เป็นพุทธเงาแทน เห็นปะ อ่า ตรงช่องเนี้ย นะครับ ใส่อันเนี้ยให้ครบสี่เม็ด ไปฟาร์ม ไปฟาร์มด่านสองต่อ หามิตามะอันเนี้ยมาให้ครบสี่เม็ด ใส่ตรงช่องไหนก็ได้ ให้มันได้ทั้งหมดสี่เม็ดนะครับ แล้วก็อัพ อัพไปช่องเนี้ยนะครับ อัปเกรดไป แบบเนี้ยนะครับ เนี่ยพอขึ้นเวลหนึ่งปุ๊บมันจะบวกไอแท็กไปเรื่อยๆ ทำให้น้องหมาตีแรงขึ้นนิดนึงนิดนึงนิดนึง เวลาเคลียร์ wave มันก็จะเร็วขึ้นนะครับ
には現れ。
เนี่ยแหละครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปฟาร์มด่านเดิมๆด่านเดิมๆหาแต่ตัว อี เอ็กซ์ พี มันก็จะได้เร็วขึ้นนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ที่ที่ผมใช้ฟาร์มนะครับ ก็หมดละสำหรับวิธีที่ฟาร์มให้เร็วนะครับ ทำทุกอย่างเต็มที่แล้ว เนี่ยมีเปิด buff สอง buff ไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ฟาร์มไปเลยเนาะ โอเคนะครับ ประมาณนี้ ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปละ เดี๋ยวไว้เจอกันครั้งหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ